สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นการสาธิตนะครับ การใช้งานกล้องส่องท่อ โมเดล X ห้าร้อย และก็โพรบนะครับ โมเดล หกสิบ ดี สอง ดับเบิลยู F สอง M S F ครับ จุดเด่นของเครื่อง X ห้าร้อย ก็คือนะครับ เป็นแบบหน้าจอแบบสัมผัสนะครับ สามารถสั่งงานด้วยการกดปุ่มที่หน้าจอได้เลยนะครับ อย่างตัวอย่างเช่นนะครับ การกด Mirror นะครับ เป็นการสลับในการมองนะครับ ก็เป็นจุดเด่นอันแรกนะครับ จุดเด่นนะครับของโพรบ หกสิบ ดี สอง ดับเบิลยู F สอง M S F ก็คือนะครับ เป็นแบบ two way ซึ่งสามารถปรับทิศทางในการมองนะครับ ได้ทั้งซ้ายและขวา สังเกตนะครับ จากตัวอย่างที่ผมจะแสดงให้ดูนะครับมาถึงครับการใช้งานเครื่อง X ห้าร้อย นะครับ เริ่มจากการเปิดเครื่องครับด้วยการกดปุ่ม power ค้างไว้ครับ ด้านล่างจะเป็นแผงนะครับ ควบคุมเองจะมีปุ่มกด snapshot ปุ่มกดถ่ายวิดีโอ ปุ่มกดเปิดปิดเครื่อง ปุ่มกดนะครับ ปรับความสว่างหน้าจอจะมีลดแสงสว่าง แล้วก็เพิ่มแสงสว่างครับ แต่อย่างที่บอกนะครับว่าเครื่อง X ห้าร้อย เนี่ยสามารถที่จะสั่งงานนะครับ ผ่านจอแบบทัชสกรีนได้นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าจอจะมีฟังก์ชันนะครับ snapshot ถ่ายวิดีโอ อ่ะ เริ่มจากการนะครับ ถ่ายรูปแบบ snapshot ครับ กดที่หน้าจอก็ได้ครับ เห็นว่านะครับ ขึ้นข้างล่างก็คือไฟล์ JPEG number สาม นะครับ ถ้าต้องการนะครับ บันทึกวิดีโอทำไงครับ กดที่ปุ่มบันทึกวิดีโอเลยครับ หน้าจอก็จะแสดงนะครับ เป็นระยะเวลาในการบันทึกนะครับ ถ้าต้องการที่หยุดการบันทึกวิดีโอแค่กดที่ปุ่มบันทึกวิดีโออีกครั้งครับส่วนปุ่มกดด้านล่างครับจะเป็นปุ่มกด Mirror นะครับ ทำการสลับการมองนะครับ จากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับ เมื่อเรากดหนึ่งครั้ง จะเห็นว่าครับหน้าจอเนี่ยแสดงกลับค่าและ และก็ที่ปุ่มกดครับจะขึ้นเป็นช่องไฟสีเขียวหมายถึงทำการใช้ฟังก์ชันนี้อยู่นะครับ กดอีกครั้งครับเพื่อกลับสู่หน้าจอปกตินะครับ และปุ่มกดด้านข้างจะเป็นปุ่มกดเปลี่ยน rotation นะครับ ในการมองก็เมื่อกดหนึ่งครั้งนะครับ หน้าจอจะเปลี่ยน rotation แล้ว กดอีกครั้งครับ ก็จะเปลี่ยนเช่นกัน และก็เมื่อกลับสู่หน้าจอปกติเนี่ยจะเห็นว่าไอคอนตรง rotation เนี่ยไม่เป็นสีเขียวแล้วนะครับ ส่วนปุ่มกดด้านล่างก็จะเป็นการปุ่มกดเปิดปิดแฟลชนะครับ ถ้าหากว่ามีแสงไฟแล้วก็พุ่งด้านหน้าเนี่ยหมายถึงแฟลชแบบ Front View นะครับ แต่ถ้าหากกดอีกครั้งนะครับ จะเป็นสัญลักษณ์แบบแฟลชแบบ Side View นะครับ ถ้าหากนะครับใช้โพรบแบบ Side View ก็สามารถที่จะเปิดแฟลช Side View ได้นะครับ แต่ในสาธิตวิดีโอนี้จะเป็นแบบแฟลชแบบ Front View นะครับ และกดอีกครั้งก็จะเป็นการปิดแฟลชทั้ง Front View และ Side View นะครับ ถ้าต้องการเปิดใช้แฟลชแบบ Front View ครับ แค่กดที่ปุ่มแฟลชอีกครั้งนะครับ ส่วนปุ่มกดด้านล่างสุดครับจะเป็นการดูภาพนะครับ ที่บันทึกไว้แบบ Snapshot แล้วก็วิดีโอ ก็นะครับเลือกดูภาพโดยการกดปุ่มขึ้นลงเลยครับ หรือว่าจะดูภาพรวมครับโดยการกดปุ่มตารางนี้ครับ จะเห็นทั้งหมดที่เราถ่ายไว้เลยนะครับ จะมีวิดีโอสามไฟล์ ภาพนิ่ง Snapshot หนึ่งวะหนึ่งไฟล์นะครับ ถ้าต้องการลบครับทำไง ติ๊กก็ได้ครับตรงนี้ แล้วก็กดที่ปุ่มถังขยะครับ แล้วก็ delete ไฟล์ด้วยการกดปุ่ม yes เลยครับเห็นว่าเครื่องนั้นทำการลบนะครับไฟล์ snapshot ไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือไฟล์วิดีโอไว้สามไฟล์นะครับ กลับสู่หน้าจอกันนะครับด้วยการกดปุ่ม return นะครับ การ setting เครื่อง X ห้าร้อย ครับ ให้เรากดที่ปุ่มเป็นรูปสัญลักษณ์ฟันเฟืองครับหนึ่งครั้ง ก็จะเข้ามาถึงการ setting นะครับ ฟังก์ชันนะครับก็จะมี Clarity ครับหมายถึงการปรับนะครับความละเอียดของภาพ ตอนนี้ครับผมใช้งาน Clarity เป็น on นะครับถ้าต้องการปิด Clarity นะครับ ก็ให้เป็น off ภาพก็จะละเอียดน้อยลงนะครับ Grid นะครับ เป็นการเปิด grid ของหน้าจอนะครับ จะมีให้เลือกเป็นหน่วยเซนติเมตรแล้วก็หน่วยนิ้วนะครับ ก็เลือกได้เลยครับว่าใช้หน่วยไหน แล้วก็ Negative ครับเป็นการมองภาพแบบขาวดำนะครับ ส่วน Boost ครับเป็นการเพิ่มแสงสว่างนะครับ การตั้งค่าต่อไปครับเป็นการตั้งค่า White Balance นะครับ จะมีแบบ Diffuse มี Warm มี Cold นะครับ แล้วก็ทำการ Setting เองในการเลื่อนปุ่มด้านล่างนี่ครับเพื่อเซตนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ทำการกด Diffuse เลยครับ ง่ายๆนะครับ ปุ่มกดต่อมาเป็นการดูภาพนะครับ ก็ขอข้ามไปนะครับ ก็เห็นว่ามีภาพวิดีโอสามไฟล์นะครับ และปุ่มกดนะครับ แสดงข้อมูล สามารถบันทึกวิดีโอได้กี่นาทีนะครับ แล้วก็มีเมม ความจุของเมมยังเหลือใช้งานได้เท่าไหร่นะครับ ปุ่มกด Setting ครับ จะมีการเซตค่าเป็นภาษานะครับ ผมก็เลือกใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ตั้งค่าวันที่ครับ ก็กดปุ่มขึ้นลงตรงนี้ครับ เพื่อเป็นการปรับค่านะครับ แล้วก็กด Return กลับเพื่อค่าต่อไปครับ ตั้งค่า Format ครับเป็นการเลือกนะครับว่าจะแสดงแบบไหนเป็นแบบปีเดือนวันหรือว่าวันเดือนปีนะครับ แล้วก็การตั้งค่า Auto Off ของเครื่องครับจะมีให้เลือกนะครับเช่นว่ามีตั้งแต่ ห้า นาที สิบ นาที ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็เลือก Off นะครับ กด Back กลับเลยครับ แล้วก็ขอจบการสาธิตการใช้งานนะครับ กล้องส่องท่อโมเดล X ห้าร้อย แล้วก็โพรบโมเดล หกสิบ ดี สอง ดับเบิลยู F สอง M S F เป็นเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ